อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากจะชวนมาที่ร้าน Secret Wonderland บรรยากาศมีหลากหลายโซนให้คุณได้เช็คอิน มาถึงเมนูแรกกะเพรา lobster คัดจาก Maine lobster ทานกับข้าวผัดกะเพราผสมกับมันกุ้ง ตามมาด้วยทรัฟเฟิลคุโรบุตะ หมูนุ่มมาก ผสมกับสเปรย์ทรัฟเฟิลขาว และไข่ออนเซน ยิ่งแซลมอนสเต็กเนื้อจะออกเป็นสีชมพู ทานกับ white wine sauce ตามด้วยแกงส้มแห้ง river prawn เข้มข้นมาก top ด้านบนด้วยกุ้งก้ามกราม ต้องมาลองตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สุดยอดเลย ร้านนี้ชื่อว่า Secret Wonderland ภายในโรงแรมบางกอกโอเอซิสมาคุยกับเจ้าของร้านและเป็นเชฟด้วยค่ะ คุณภูมิพัฒน์จันทรศรีวงศ์เชฟแชนจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Secret Wonderland อะไรมันคือ Secret แล้วเมนูเราเป็นยังไงธีมร้านเราเป็นยังไงจ๊ะ
ธีมร้านของเรานะครับ ได้ inspiration นะครับมาจาก Alice in Wonderland โซนแรกเนี่ยคือโซน Main Dining Hall โซนที่2เนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่เป็นห้องกาแฟนะครับ ชั้น2เนี่ยเรามีเป็นห้องประชุมแล้วก็เป็นห้องคาราโอเกะโคมไฟเนี่ยจะกลับกันหมดเลย รวมไปถึงเนี่ยเราก็มีโซนด้านนอกบรรยากาศมีหมอกต้นไม้เยอะมีดอกไม้เยอะแล้วก็มี waterfall ด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วเมนูจะเป็นยังไง
เมนูแรกเลยนะครับจะเป็น signature ของเราเป็นกะเพรา lobster cooking ประมาณ 85% ข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวกะเพราที่คลุกกับมันกุ้งเป็นสูตรของที่ร้านนี้เลยนะครับ
นี่ต้องชิมเลยนะจ๊ะ เมนูที่2 Secret Wonderland นะจ๊ะ
เป็นหมูทรัฟเฟิลโครูบุตะ หมูที่เราหมัก 24 ชั่วโมง เป็นหมูนุ่ม แล้วก็จะเป็นซอสคล้ายๆซอสเทริยากิเอามาคลุกด้วยกันนะครับ เติมด้วยไข่ออนเซนเพิ่มความอโรมาของทรัฟเฟิลเนี่ยเราจะฉีด white truffle oil เข้าไปนิดนึงด้วยนะครับ
สุดยอดมากเลยมาปั๊บนี่กลิ่นทรัฟเฟิลมาเลย Secret Wonderland เมนูที่3
แกงส้มแห้งกุ้งแม่น้ำสูตรคุณย่าของผมทำให้มันเป็นวิธีฝรั่งเศสนิดนึงก็คือเอาตัวแกงส้มแห้งเนี่ยค่อยๆเคี่ยวให้มันเป็นซอสไม่ใช่เป็นน้ำนะครับเสิร์ฟคู่กับชะอมแล้วก็กุ้งแม่น้ำนะครับ
ค่ะ โอ้โหมันลงตัวที่สุดอ้าวอีกหนึ่งเมนูอันนี้เชฟเชนบอกว่าผมทานมาตั้งแต่เด็ก
เป็นเมนูเผือกทอดนะครับ เราจะเอาเผือกมาแล้วก็ขูดเป็นฝอยๆ ผสมกับหมูสับนิดนึงนะครับ อร่อยแล้วก็เป็นเหมือนนักเก็ตอะครับผม
มาสเต็กแซลมอนกันหน่อยสิจ๊ะ
สเต็กแซลมอนเป็น Atlantic แซลมอนที่เป็นซาชิมิเกรด เราจะทอดหนังเนี่ยครับ 95% นะครับ เสิร์ฟคู่กับเป็น white wine reduction sauce
premium grade เนื้อมันจึงออกมาแบบ pinkish
วันที่ 11 ถึงวันที่ 14 นะครับ ผมทำเป็น Valentine Weekend นะครับ ผมจะมีทั้งหมดเนี่ย 4 คอร์สนะครับ เพียงแค่ 1,399 บาทต่อคนเท่านั้นครับผม
มาบอกรักกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆ ให้กับ Secret Wonderland เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Secret Wonderland ตั้งอยู่ที่พระราม 6 ซอย 24 หรือซอยมั่นสิน 4 ภายในบริเวณโรงแรมบางกอกโอเอซิสโปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทาง Secret Wonderland ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะเชฟแคน
ครับผมสำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10%สำหรับค่าอาหาร เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ครับผม ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคม 2565 แล้วไว้เจอกันที่ Secret Wonderland ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ